ใจดีใจงาม แม่ในที่นี้จึงเป็นผู้ประคับประคองลูกเป็นผู้ให้กำเนิดลูกและวันนี้ลูก จะได้มาทำหน้าที่ของลูกผู้ชายตอบบุญแทนคุณของแม่ เป็นการแสดงออกบ่งบอกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อ พ่อที่มีต่อแม่ พระคุณของแม่นั้นมากมายก่ายกองเหลือที่จะขนานับ รวมความลงมาสรุปสั้นๆย่อๆว่าแม่คือ ผู้ทำให้ลูก เกิดขึ้น เรียกว่าผู้สร้างลูก หลังจากสร้างลูกเสร็จยังไม่พอ ยังสอนลูก คำแรกที่ลูก พูดคือคำว่าแม่ ตา ที่ลูกได้ลืมตาดูโลกครั้งแรก จะเห็นหน้าแม่ คำพูดคำแรกที่ลูกพูดได้คือคำว่าแม่ แม่เป็นคนสั่งแม่เป็นคนสอนลูก สอนให้ กราบไหว้ สอนให้ไหว้แม่ สอนให้ไหว้พ่อ สอนให้ไหว้พระ สอนให้เป็นคนดีนั่นแหละจึงบอกว่า แม่เป็นผู้สร้างลูก แม่เป็นผู้สอนลูก แม่เป็นผู้ส่งลูกส่งไปไหนเจ้าหน้า ส่งไปเรียนหนังสือ ไม่มีเงินใช่ไหมก็แม่ส่ง แม่ ถ้าไม่มีเงินแม่ก็ไปหามาเองตามธรรมชาติของแม่ แม่มีเงินแม่ให้ลูกไปเรียน กลัวลูกจะไม่เท่าเทียมคนอื่น จากนั้นถ้าลูกผิดพลาดมา แม่ก็คอยค้ำคอยเสริมลูกกลัวลูกจะเสียหน้า กลัวลูกจะไม่เท่าเทียมของ ลูกคนอื่นเรียกว่าเสริมลูก สุดท้ายแม่ให้หมดแม่ต้องเสียสละทรัพย์สมบัติ ให้กับลูกนั่นแหละ คำว่าให้ ให้ แสดงว่าให้มากกว่าคนอื่นนะในโลกนี้ ไม่มีใครให้มากเท่ากับแม่ คนอื่นให้ทรัพย์สมบัติเสื้อผ้า วัตถุข้าวของ แต่พ่อกับแม่ให้อะไรเจ้าหนัก ให้ชีวิต ร่างกายชีวิตสังขารของเจ้านาคนี้ได้มาจากแม่ ได้มาจากพ่อ จึงบอกว่าให้สามให้เลย คนอื่นให้ก็เสื้อผ้าทรัพย์สมบัติ สิ่งของเท่านั้น แต่แม่กับพ่อให้ชีวิตลูก ให้ลูกได้ลืมตาดูโลกถ้าไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลกได้ นั่นแหละ จึงบอกว่าให้มากกว่าใครๆคือให้ ชีวิตและสังขาร เจ้านาค ใบหน้าของแม่ มักจะมีรอยปรากฏอยู่สองรอย หนึ่งรอยช้ำ สอง รอยชื่น รอยชื่นกับรอยช้ำ ลูกดี ปรากฏรอยชื่นบนใบหน้าของแม่ ถ้าแม่หน้าชื่น อะไรต่อมาตาก็บาน นั่นคือลูกดี ลูกดีจะทำให้แม่หน้าชื่นตาบาน ในขณะเดียวกัน ตรงกันข้ามถ้าลูกไม่ดีล่ะ รอยปรากฏบนใบหน้าแม่คือรอย ช้ำ ถ้ารอยช้ำอะไรตามมา ตาก็บวมสิ เออรอยช้ำหน้าช้ำตาบวมคือลูกไม่ดีใช่ไหมลูกที่ทำให้แม่เสียอกเสียใจ เพราะฉะนั้นเราในฐานะวันนี้ได้ทำหน้าที่เป็นนาค ทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย ทำหน้าที่ให้แม่ได้หน้าชื่นตาบาน ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบนั่นแหละจึงเรียกว่าลูกผู้ชายที่เหยียบโลกไม่ผิด ต่อไปเราจะเป็นคนสุขแล้วนะ สุขจากกายที่มัน หยาบหยาบวาจาที่มันหยาบหยาบกิริยาท่าทางที่มันหยาบหยาบ เราเข้าไปวัด เราจะเป็นกิริยาวาจาที่อบดีแล้วรมดีแล้ว อบแปลว่าทำให้สุข รมแปลว่าทำให้มีกลิ่นหอม เราก็จะมีความสุขสุขจากกายที่มันดิบกายที่มันหยาบ วาจาที่มันหยาบเราก็อบให้มันสุขซะ ใจที่มันหยาบใจที่มันไม่สงบเรียบร้อยกิริยาอะไรก็แล้วแต่ ก็ไปอบไปรมซะทำให้มันสุขทำให้มีกลิ่นหอม หอมอย่างผู้มีศีลมีธรรมอย่างกิริยามารยาทที่ดีที่งาม อันนี้เป็นความชื่นใจของพ่อและ ของแม่ นั่นแหละ วัตถุประสงค์ในการบวช การบวช คือการเข้าไปสู่ความสงบ สงบทั้งกายสงบทั้งวาจาสงบทั้งใจ นั่นแหละเรียกว่าการบวช ในสมัยก่อนเขาบวชกันง่ายๆในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าเรียกมาเลยท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดก็บวชได้ ต่อมาก็มีการ คนจะบวชมากขึ้นมากขึ้นก็ให้ พระสาวกทั้งหลายเป็นคนบวชต่อมาในสมัยปัจจุบันก็มีการสวดญัตติอย่างดีถึงจะบวชได้ อันนี้เรียกว่าการบวชอุปสมบทแปลว่าเข้าไปสู่ ความสงบ สงบกาย สงบวาจาและสงบใจ มันจะสงบได้ไหม ได้ ถ้าเรามีใจสงบ เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ ธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า จะพูดจะคิดจะทำล้วนออกมาจากจิตจากใจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราตั้งใจดีๆตั้งอกตั้งใจดีๆ ไม่ใช่เราจะทำเพื่อ เราอย่างเดียว วันนี้พรุ่งนี้วันต่อๆไปเราบวชแล้วเรายังมีโอกาสทำให้คุณพ่อทำให้คุณแม่ได้ชื่นอกชื่นใจ เลือดเนื้อเชื้อไขชีวิตของเรา ผสมประสานกันเป็นตัวเรานี้ได้มาจากพ่อจากแม่ณน้ำโมดินณแม่โมพ่อ รวมกันจึงเป็นตัวกุมารเกิดขึ้น เมื่อกุมารนั้นเกิดขึ้นเป็นจุดเล็กๆๆๆจุดเดียว จากนั้นก็ขยายมาเป็นหัวเป็นขาเป็นแขนสองข้างเป็นขา เห็นไหมห้าส่วนแล้วจากนั้นก็วันต่อมาวันต่อมาอาทิตย์ต่อมาก็ขยายเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นอวัยวะครบถ้วนสามสิบสองประการเป็นตัวเรานั่นแหละสิ่งที่เราได้มาจากพ่อจากแม่ เราจะทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นลูก ย้อนอดีตไปเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก ย้อนไปเมื่อตอนที่เรายังพูดอะไรไม่ได้เลย ใครเป็นคนประคบประหงมลูก ใครเป็นคนประคบประหงมเจ้านาคให้เติบโตมา มือสองข้างที่แม่ป้อนน้ำ มือสองข้างที่แม่เคยป้อนข้าว มือสองข้างที่แม่แม่เคยป้อนยา ให้ลูกได้กินได้มีชีวิตอยู่ได้เติบโตจนเป็นหนุ่ม ได้เติบโตจนเป็นหนุ่มมีอายุครบ อุปสมบท นั่นแหละคือ มือของแม่ มือของแม่ ป้อนหยูกป้อนยาให้ลูกกินนั่นแหละจึงบอกว่าแม่จึงเป็นผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่งเราจะทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้านาค เราจะทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นลูก ย้อนอดีตไป ตอนที่เราเป็นเด็กเวลาเราล้ม ร้องไห้ขึ้น คนแรกที่วิ่งไปหาเจ้านาคคือ แม่ แม่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงลูกร้องอูแวอูแว แม่รีบเข้าไป กลัวอะไรกลัวลูกจะรับอันตราย กลัวลุงยุงจะกัดลูก กลัวยุงจะกัดลูกกลัวลูกจะดิ้นกลัวลูกจะได้รับอันตรายแม่ก็ทิ้งสิ่งของต่างๆที่กำลังซักผ้าอยู่ที่กำลังรีดผ้าอยู่รีบไปหาลูก นั่นแหละความรักของแม่จึงมีต่อลูกมากมายก่ายกองเหลือที่จะคณานับ และเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เข้าไปสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ได้ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจหนึ่งจากนั้นยังไม่พอ ยังเป็นคนที่ได้สืบทอดอายุพระศาสนาด้วย จะสืบกี่วัน ก็ไม่เป็นไร บวชหนึ่งเดือนก็สืบอายุพระศาสนาได้ หนึ่งเดือน บวชสองเดือนก็สืบอายุพระศาสนาได้สองเดือน บวชตลอดชีวิต ก็สืบอายุพระศาสนาได้ตลอดชีวิต คนโบราณมีลูกผู้หญิงจะให้สืบเชื้อสาย มีลูกชายจะให้สืบอายุพระศาสนา คนโบราณพูดอย่างนี้ ถ้ามีลูกผู้หญิงจะให้สืบเชื้อสาย ถ้ามีลูกผู้ชายจะให้สืบอายุพระพุทธศาสนา นั่นแหละ ส่วนที่เจ้านาคกำลังกระทำอยู่นี้เรียกว่า เลี้ยงทางจิตใจของแม่ เลี้ยงกายยังไม่พอ แต่เลี้ยงทางจิตใจคือทำให้แม่ทำให้พ่อนั้นได้ชื่นอกชื่นใจ การเป็นคนตอนที่มีชีวิตอยู่ ตอนที่เจ้านาคยังเป็นนาคอยู่ ก็เลี้ยงกายท่านดูแลท่านเอาอกเอาใจท่านไม่ทำให้ท่านเสียอกเสียใจ จากนั้นยังไม่พอ ยังเลี้ยงกายท่าน ให้จิตใจท่านได้เบิกบานชุ่มฉ่ำ ว่า เกิดมาทั้งทีมีลูกชายก็ได้บวชกับเขา แม่กับพ่อก็ได้ชื่นอกชื่นใจ เพราะลูกชายได้บวชนั่นแหละอยู่ก็ให้เลี้ยงกาย ตายก็ให้เลี้ยงวิญญาณ อยู่ก็ให้